วันนี้มาอัปเดตอีกรอบหนึ่งแล้ว โอ้โห มันครึ้มมันเหมือนฝนจะตก แต่มันไม่ตก วันนี้มาปลูกถั่ว อะไรนะ ถั่วลายเสือ เพื่อ ให้มัน ปิดหน้าดินไว้ก่อน ไม่หวาน ตรงนี้ที่เผาหญ้ามืดเลยพี่น้อง หญ้ามืด หญ้ามืด นู่นตรงนู้นแต่นี่เดนน้ำทิ้ง เพราะว่า <coughs> ที่นี่ทำน้ำดื่มด้วยนะ น้ำตัวนี้มันเป็นน้ำเขาเรียกอะไร น้ำจากเครื่องปั๊ม RO อ่ะ เป็นเดนน้ำทิ้งออกมา เดินน้ำทิ้งมาจากนู้น ไปลิบๆประมาณ30 เส้น ของท่อนี้นะ <laughs> เดินมาทางนู้นอ่ะ แต่มันไม่มากหรอก เพราะว่าน้ำนี่มันเป็นน้ำที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ มัน เดน เอาสนิมกับเกลือพวกอะไรพวกนี้ออกไปแล้ว มันก็เอามาทิ้ง แต่รดน้ำต้นไม้ไม่ได้หรอก แต่ว่าปล่อยลง ไปในสระมันก็ไปเจือจางแล้วมันก็ใช้ได้ มาอัพให้ดูวันนี้เอาต้นไม้มากองไว้เพียบเลย นี่ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ กัลปพฤกษ์ มีอยู่10 ต้นเอาไว้ดูสวยๆนะพี่น้องไม่ได้มีอะไร อันนี้น้อยนา สั่งมา50 ต้น เขาเรียกอะไรอ่ะ น้อยนาฝ้าย น้อยนาฝ้าย ที่โคราชอ่ะ ที่โคราช50 ต้น ขนุนไอ้พันธุ์อะไรราชาก็ไม่รู้เขาบอกงั้น อันนี้คือต้น อะไรนะเดี๋ยวนึกก่อน ขยอมอ๋อขยอม50 ต้น ปลูกรอบอาณาเขตที่ตัวเองเลยให้รอบเลยกันลม แล้วพอนั้นมันมีดอก มันหอมเขาบอกงั้นแล้วไม้มันตรงต้นมันตรง ต้นมันจะขึ้นไปแล้วตรงไม่มีคดไม่มีงอ ก็เลยเอานี่แหละเพราะว่า มันก็มีเห็ดเหมือนกันเขาบอกมันมีเห็ดเหมือนกันเราก็ทำน้ำเชื้อเพาะ กล้วยหอมทองเพชรบุรีเขาเรียกว่ากล้วยส่งนอกก็เอามาด้วยปลูกมันหลายๆอย่างกะ เอาอย่างละ30 50นี่แหละเอาอย่างเงี้ย ไม่งั้นแล้วมันเยอะเกินไปก็ไม่รู้จะเอาไปไหนขายก็ไม่ถูกเอาอย่างเงี้ยพอขายตลาดนัดนะเนาะ ไม่มีใครซื้อก็ไปขายเองก็ได้ตลาดนัดมันมีข้างๆอยู่เนี่ย จันทร์พุธศุกร์อยู่เนี่ย มีอยู่3 วันก็เอาพวกนี้ไปขาย